<ไ>ต,ตอนเทงมันนี่กะเหา,ากับขุดจิโรอยู่โคกเนาะไปกับแม่แตงโมกับแม่โนสามคนมันนี่นะไปบ่งนําเดียวเด้อว่าได้ได้เลยเป็นกะกำลังขุดจิโรนะเป็นกะขุดอยู่เลิกบะแม่โนเ,เลิกเ,เลิกตอนนี้กะเหากำลังยางไปแม่โน่กับแม่แตงโมเนาะมันนี่กะเหากับไปบ่งมันได้ลายเลยไม่ได้ลายจิโรเหากะ บ้านเขาเอิ้นมาคือคนอยู่บ้านเขาวน่าเอิ้นมาคือคนน่ะเป็นลายแดงๆนี่ลูกลายๆแดงซะลาวเนี่เต็มกุ๊กบ่บ่ปิดปิดตอนนี้เฮาก็เอามาเอิบแล้วแล้วเนาะฮอดทงไฮทงหน้าเขาตอนนี้เฮากับลังยางไปหากุจิลออยู่โคกเลาะทงไฮทงหน้าไปคุยนั่ง

น่ะเอาขุดจิลรกับได้จิไนายนั่นจิไนายคือจิลีดแล้วน่ะไดจิโร่ได้จินน์น่ะน่ะแลอีกตัวนึ่งมันเอ็ด อู้ค่อยเร็วได้ช่องตูแม่แตงโมเป็นคุชจิโรได้อึ้องเผาตัวนึงนะหอยเลยเพิ่็ได้สามโน้ยอึ้องเผาเป็นจังมาแตเ่เลยแล้วเป็นโชคดีเป็นกันเลยได้จิโร่ขมเนา้คุชได้กันอึ่งเผาตัวนึ่งมีมีเลยสามโน้ยโอ้ตัวนึงน้ยเออหลงไปแล้วใช้รถไฟไม่ได้อันนี้ <c oughs> ไดใส่เงีนยเชื่อเชื่อเอาขุดจิโร่แล้วเลยเนาะวันนี้เฮากัซุ่วเฮากับฟาดเล่อมือแล้วกันงามเตอนนี้เฮากันกำลังหาขุดเลาะมือเนาะวันนี้มื่อหอดเฮากับใได้เอ็ดกินกินข้าวแรงเนาะวันตอนนี้ก็เฮากันกำลังนั่งกินมะขค่นะมะขค่นะหวานกินข้าวบอล

xem và Tony cá hào cắm lăng nhang mà nọ nè trông nà cá khao ngam ngam nè okay. đây sàn hết คนเฮาก็ดอกนหอยเฮาก็นีหอยเฮาจมไว้แกงซะนอเฮาก็ไปนึ่งข้าวต้อเนาะนึ่งข้าวสุกเฮาก็เอ็ดกินเาคงหม้อข้าวแล้วแล้วก็เฮาก็สิไปใส่จิโตอเนาะบัดนี้สมุกนเป็นผู้ใส่จิโลนะใส่แล้วก็เฮาก็สิได้แกงจิโลบัดนี้นะแกงกิน้

Này là medidas, là những cái chì lâu Chi lâu thì hao như kìm cưng anh cái mà con thang thì hao hao hầu hầu năm tháng

เยบน้อยแล้วตอนนี้ก็จะงอเข้นดังต่ำ้ารมาคิดจะเกมงนาะ theo sự việc làm của xe thật sự sơ sự thật này thật sự thật sự thật sơ thật sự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  thật cái thật sự thật ແຕກເຮົາແຕກແລ້ວເຮົາກະອ່າເຮົາມາປິດໃດໂຕນ້ອຍເຮົາກໍປົງໄປກິນມັນກະດອກຫນຶ່ງຮົາກມກ มาห้ากะแต่เล้วเรียบร้อยแล้วเนาะห้ากะมากินแล้วน้องนี่เนาะมาเด้เอ,อ,เ,ดดอเป็น,นมูกีก้นกินข้าวน้ำเดืวยมาแม่นนี่กะเพาะสามุกเพ่นนี่กะสามุกกินสามคนซี่คน,นเนาะตอนนี้เพิ่งจไปกินเพ็นอินแล้วมาเด้อมากินข้าวน้ำเดียวเด้อ แกงกินอ้อค่ะยังเหลือน้อยเดี๋ยวยังเหลือตะนํามันน่ะเข้าค่ะยังเหลือน้อยนึงเฮากินข้าวกินน้ําแล้วแล้นี่เคลคลนี้กຈกันเท่คลิพกันใหม่